สุญญตมูลกปฏิปทา 266 ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลกนำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดสุญญตะ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลกนำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดสุญญตะ เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานชนิดสุญญตะ เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลกนำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานชนิดสุญญตะ เป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลกนำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น บรรลุทุติยฌานละถึง บรรลุตติยฌานละถึง บรรลุจตุตถฌานละถึง บรรลุปฐมฌานละถึง บรรลุปัญจมฌานชนิดสุญญตะ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึงชนิดสุญญตะ เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึงชนิดสุญญตะ เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึงชนิดสุญญตะ เป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล สุญญตมูลกปฏิปทาจบ